คงเบาๆชิลๆอะครับ
น้องก็ร้องเพลงมนต์แคนนะ เปิดยูทูบฟังแล้วก็ เห็นเขาบอกหน้าเหมือนมนต์แคนก็เอาสักหน่อยแล้ววะ แต่มนต์แคนเขาบอกว่า มนต์แคนหน้าเหมือนแม่ทัพแม่ทัพก็บอกแม่ทัพหน้าเหมือนมนต์แคนไม่รู้ใครเหมือนใคร แต่แท็กซี่ก็ถามจริงๆนะ ผมนั่งแท็กซี่ไป เพิ่งเจอกันครั้งแรกในชีวิต แล้วก็เห็นทางข้างด้วยครับ ลูกพี่ทำไมหน้าเหมือนมนต์แคนจังเหมือนกัน ไอเราก็ อะไรขนาดนั้นเลยเหรอกูนี่ อ๋อเลยครับขอบคุณครับ ผมก็ชอบฟังเพลงเขา ก็ วันเบาๆก็มีนะก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็แบ่งแบ่งหน้าที่แบ่งภารกิจ เวลาในภารกิจเราต้องทำหน้าที่ต่อหน้าลูกน้องต่อหน้าศัตรูแล้วก็อีกแบบหนึ่ง ต่อหน้าลูกน้องอีกแบบหนึ่งต่อหน้ากำลังพลกับครอบครัวอีกแบบหนึ่ง ต่อหน้าสาวๆอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ สวดมนต์ไหว้พระครับออกกำลังกายสวดมนต์ไหว้พระ ก็ฝาก ผู้อาวุโสนะครับอย่าทิ้งอย่าทิ้งเรื่องสวดมนต์ไหว้พระให้มีสติสมาธิ พุทโธพุทโธอยู่กับลมหายใจแล้วก็ อะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างมันเถอะแต่ทำหน้าที่ตัวเองให้ดี อยู่กับปัจจุบันให้ดีแล้วก็ถึงเวลาอย่าเอาปัญหาที่ทำงานมากลับมา กลับมาที่บ้านเอามาลงใส่ภรรยาลงใส่ลูกเต้าอย่างเงี้ย มันจะไม่ดีก็ทิ้งไว้ ทะเลาะกับ บ่นให้ใครสักคนหนึ่งอยู่ที่ทำงานแล้ว ถูกเจ้านายเจ้าเมียแล้วพอกลับบ้านก็ทิ้งไป เราก็แยกแยะให้ออก ชีวิตคนเรานั้นมันอีกไม่นานนะอีกไม่นานหรอก นะครับ ไม่เกินร้อยปีหรอกนะ นะเราทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริต อย่าเป็นคนคดโกง จำไว้นะครับซื่อสัตย์สุจริต เสียสละ อย่าเห็นแก่ตัว น้องๆจะมีเพื่อนเยอะ จะมีคนที่รักเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว มีอะไรช่วยเขาเพื่อน เพื่อนขอเพื่อนยืมให้เขาไปเถอะ นะครับ แต่อย่าไปโกงเขาครับ นี่สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขแล้วเราจะมีเพื่อนเยอะยิ่งให้ยิ่งได้ นะครับ มีเมตตากับเพื่อนร่วมร่วมโลก แม่ทัพนี่ พอไปไปบ้านนอกแถวศรีศรีเกียรติอุบลเนี่ย ลงรถเนี่ย น้องคนงานผู้ชายเนี่ยทิ้งจอบวิ่งมาหา มือก็เปื้อนโคลนเปื้อนอะไรมาขอเซลฟี่ ดีใจ แม่ทัพดีใจครับผมดีใจมาก ยายแก่ๆมานี่โทรศัพท์หน้าแตกหมดแล้วไม่รู้มองก็ไม่เห็นเซลฟี่ก็ไม่เป็นบางคนมายืนอยู่เอายายมาทำอะไร มาถ่ายรูปกล้องยายอยู่ไหนไม่มี <laughs> มันก็ความน่ารักนะ คุณยายอายุเจ็ดสิบอย่างเงี้ย ครับนี่คือความซื่อของ ของพี่น้องประชาชนถ้าเรา ได้ใจเขาเนี่ย ผมมีแต่ความรักความเมตตากับ กับพี่น้องทุกคน เห็นน้องๆทุกคนเห็นน้องๆนักศึกษานี่เหมือนน้อง มีความหวังให้กับพวกเขาที่จะดูแลประเทศชาติต่อไป เห็นคนจนนี่สงสารเขาทันที ไม่รู้เป็นไรครับแล้วก็ อยากช่วยเขานะครับ เราทำได้เท่านี้ในบทบาทของเรา อยากจะขอถ่ายรูปทุกคนบางทีมาต่อคิวยาวเหยียด นะครับ ขอถ่ายรูปผมต้องให้เขาถ่ายทุกคน นะครับผมดีใจที่เขามาถ่ายผมไม่ใช่ว่าผมอะไรมากมาย ดีใจที่ชาวบ้านที่อยากถ่ายกับผม นะครับผมไม่รู้หรอกเขาคิดกับผมยังไงผมก็รู้ว่าผมดีใจตั้งแต่เกิดมาไม่มีใครมาขอถ่ายรูปผมสักทีหรอก ตั้งแต่ไปยืนคุยกับทหารเขมรวันเดียวนั่นแหละ ยืนท่าไหนนะฮะผมจำไม่ได้ ภาษากายอ่ะ ครับ นะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่มันพาไปเนาะแต่ว่าก็ก็จะอยู่แบบนี้แหละก็จะใส่ อาศัยพวกนี้ เชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกหมู่เหล่าได้ช่วยกัน เป็นหนึ่งเดียวรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นคนดีของสังคม ให้พวกเราคิด คิดให้มาก แล้วช่วยกันนำพาประเทศไทยเราเนี่ย เท่าที่พวกเราทำได้ในแต่บทบาทของตัวเองเนี่ย ให้ดีที่สุด เพื่อให้ประเทศชาติของเรา เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ สู้กับนานาอารยประเทศได้ ไม่น้อยหน้าเขานะครับอันนี้ก็ฝากฝากทุกท่านไว้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านแม่ทัพค่ะ